ถ้าวันนี้คุณกำลังมองหาทาวน์โฮมสักหลังหนึ่งที่เรียกว่าคุ้มค่ากับการซื้อแล้วก็การลงทุนตอบโจทย์ไม่ว่าจะอยู่อาศัยหรือว่าลงทุนปล่อยเช่าวันนี้กันมีทาวน์โฮมสวยๆ โครงการ Cicada Boutique Townhome มานำเสนอค่ะ โดยแบบบ้านนะคะถึงแม้ว่าจะใช้คำว่าทาวน์โฮมแต่ถือว่าเป็นทาวน์โฮมที่คิดแล้วก็ตอบโจทย์การอยู่อาศัยอย่างแท้จริงค่ะเพราะเขาทำเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้างนะคะกว้างขนาดให้ความรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะออกแบบมาเป็นแบบ Open Plan นะคะก็คือว่าเชื่อมโยงต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะแล้วก็มีพื้นที่ Dining รวมไปถึงพื้นที่ครัวนะคะเป็นแบบ Open Space ทำให้รู้สึกว่ามีความต่อเนื่องในการใช้พื้นที่ค่ะ โดยแบบบ้านนะคะมีถึง สี่ ห้องนอนขนาดเกือบ สองร้อย ตารางเมตร เพราะฉะนั้นนะคะก็จะมีพื้นที่เหลือเฟือค่ะ สี่ ห้องนอนถ้าเกิดว่าไม่ใช้นะคะก็จะได้ออฟฟิศสวยๆนะคะสำหรับคนที่ชอบทำงาน หรือว่าจะเป็นพื้นที่ไลฟ์สดนะคะสำหรับคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ในการวางแผนเรื่องของ Space นะคะทางโครงการก็คิดมาแล้วอย่างดีค่ะว่าทุกๆห้องนะคะจะต้องตอบโจทย์การอยู่อาศัยก็คือใช้อยู่อาศัยได้จริงก็คือเป็นห้องขนาดใหญ่ทุกๆห้องนอนนะคะเป็นห้องขนาดใหญ่มีโถงที่สูงค่ะสูง สองเมตรแปดสิบ ทุกห้องนะคะที่สำคัญค่ะจะมีความโปร่งแสงเข้าเต็มนะคะแล้วก็ทุกๆห้องเนี่ยนะคะจะมีวิวค่ะสามารถ take view ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นวิวสวนหรือว่าวิวระเบียงค่ะเพราะฉะนั้นตอบโจทย์คนอยู่อาศัยแน่นอนค่ะ โดยขนาดบ้านซิคาด้านะคะมีขนาดเกือบ สองร้อย ตารางเมตร ให้มาถึง สี่ นอน สาม น้ำค่ะ บ้านเป็นแบบหน้ากว้างนะคะ หก เมตร โถงสูงนะคะ ฝ้า สองเมตรแปดสิบ เพราะฉะนั้นนะคะจะให้ความรู้สึกโปร่งแล้วก็โล่งตลอดเวลาค่ะ เชื่อไหมคะว่าบ้านในงบ สาม ล้านต้นๆ สามารถที่จะมีระเบียงกว้างๆ แล้วก็เห็นทะเลนะคะ จากที่จุดที่กันยืนอยู่เนี่ยสามารถมองเห็นทะเลแหลมฉบังได้เลยค่ะ โปรโมชั่นบ้านสวยพร้อมเสิร์ฟของโครงการ Cicada Townhome นะคะ มีให้เฉพาะคนที่พร้อมจองในเดือนนี้เท่านั้นค่ะ แถมไปเลยทันทีค่ะ ทองคำนะคะ หนัก หนึ่ง บาทนะคะ ที่สำคัญให้ fully furnished แบบนี้เลยค่ะ หิ้วกระเป๋าใบเดียวก็เข้าอยู่ได้เลยค่ะ ถ้าวันนี้ใครสนใจนะคะ ทักทีมงาน Agentplus ทาง ไลน์ at Agentplus หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างได้เลย เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ